สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการเช็คหลอดไฟนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมนะครับว่ามันเป็นอะไรถึงไม่ติดนะครับ อันนี้คือหลอดไฟในครัวนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปเช็คดูก่อน ฮึบฮึบฮึบ ผมลองขยับดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นหลอด หลอด แอล อี ดี นะครับ ดูมันจะติดหรือเปล่าครับ ลองขยับลองหมุนดูก่อน อ๋อ ติดนะครับนี่ แต่แม่บ้านบอกว่ามันจะดับอีกสักพัก ติดติดดับดับนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ หลอดตัวนี้ไม่น่าจะเสียนะครับ หลอดตัวนี้ไม่เสียเราก็ต้องเช็ค ที่ขั้วหลอดนะครับ นี่ขั้วหลอด ฝั่งนี้ แล้วก็ขั้วหลอดฝั่งนี้นะครับว่าผิดปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่า หลอด แอล อี ดี อ่ะดับแล้ว เห็นไหมครับ ดับแล้วครับ เพราะว่าหลอด แอล อี ดี นะครับ ไม่มี ballast ไม่มี starter นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดสวิตช์ไฟแล้วลองเอาบันไดขึ้นมาเช็คดูนะครับว่า ตรงขั้วหลอดหรือตรงไฟที่เข้ามาตรงขั้วหลอดจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เราขึ้นไปเช็คกันเลยนะครับ หลังจากที่เรา ปิดสวิตช์ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไขควงเช็คไฟเช็คไฟดูก่อนนะครับ ว่าไฟที่เราปิดสวิตช์แล้วโอเคหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเอาหลอดไฟออกก่อนนะครับ เอาออกแล้วก็วางหลอดไฟดีๆนะครับ เดี๋ยวล้มมาแตกนะครับ วางให้ดี ตอนนี้ผมสันนิษฐานว่า สายไฟตรงนี้ขั้วน่าจะมีการหลวมหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะติดติดดับดับเวลาผมหมุนหลอด แล้วมันก็ติดนะครับ แต่สักพักมันก็ดับนะครับ นี่ครับ มันมีตรงนี้ถอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดดูนะครับ สองฝั่งนะครับ นี่ครับ จิ้มลงไปมันก็ถอดออกมาได้นะครับ แต่ระวังหน่อยนะครับ เขาจะทำมาค่อนข้างพอดีนะครับ มันจะตึงๆหน่อยนะครับ สายไฟตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าหลอดไฟ แอล อี ดี รุ่นนี้ก็คือ ไม่ต้องมีสตาร์เตอร์ไม่ต้องมีบัลลาสต์นะครับก็คือสามารถ ต่อไฟเข้าได้เลยนะครับสองเส้นก็คือไลน์แล้วก็ neutral แล้วได้เลยนะครับก็แค่ผ่านแค่สวิตช์เปิดปิดเท่านั้นนะครับ พอดีผมงัดเมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็หักไปแล้วนะครับ หักไปแล้วนะครับเดี๋ยวออกก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้มาค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้นะครับที่ผมสงสัยนะครับก็คือ เวลาที่เราใส่ใส่หลอดไฟเข้าไปแล้วนะครับแล้วเราก็หมุนหลอดไฟให้ล็อกนะครับ มันจะมีเขี้ยว เขี้ยวตรงนี้นะครับ เพื่อให้สัมผัสกับขั้วหลอดทั้งสองข้างนะครับ ผมสงสัยว่ามันมันห่างออกจาก ขั้วหลอดแล้วนะครับ แล้วมันก็ ไม่สัมผัสนะครับทำให้ มันไม่ติดนะครับ นี่ครับ ดูนะครับนี่ครับขั้วหลอดตัวนี้ ขั้วหลอดจะชิดชิดด้านรูทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับตรงเป็นลวดเป็นแผ่นลวดตรงนี้นะครับมันไม่สัมผัสกับขั้วหลอดแล้ว ผมก็จะดันมันออกไปนี้นะครับ นี่ครับ อ่า ทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเทปพันสายมาพันอีกทีนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราสามารถใช้ได้เราก็ประหยัดไปก่อนนะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนดูนะครับ หมุนมาปึ๊บ ดันมันออกไปนะครับ ค่อนข้างกรอบหมดแล้วนะครับ เพราะมันอยู่กับความร้อนใช้งานมานานนะครับ น่าจะพอได้แล้วนะครับ โอเคด้านนี้ไม่มีปัญหาไม่แตกนะครับ แล้วผมจะใส่เข้าไปก่อน นี่ครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะมาล็อกเหมือนเดิม ล็อกเรียบร้อย อีกด้านผมจะเอาเทปพันสาย มาพันนะครับ ผมจะเทปพันสาย ไฟมายึดไว้ก่อน ดันมันเข้าให้สุดเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ มันยังไม่หักนะครับ นี่ครับ เชื่อมหลอดไฟใส่ลงไป ทั้งสองด้านนะครับ ก็หมุนล็อกหนึ่งที อ่าแน่นนะครับนี่ ไม่ออกแล้วแน่นอ่ะเดี๋ยวผมไปใส่ ครับใส่แล้วก็ มาลุ้นกันนะครับ เรามาลองกันเลยนะครับจะติดหรือเปล่านะครับ เปิดแล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองปิดดูสักรอบนะครับ นี่ครับปิดเปิดครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับถ้าใครเจอปัญหาก็ลองเอาวิธีนี้ไปตรวจสอบตรวจเช็คดูได้นะครับ อาจจะแก้ปัญหาได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อหลอดไฟใหม่นะครับสุดท้ายถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ